ฝันดีถ้านอนหลับฝันดีก็ปูเตียง
อันนี้ก็ทั้งชุดแล้วนะ
แกก็ฟิล์มทั้งชุดไง
เสื้อก็แมนยูแล้วนะ
พร้อมเชียร์
พร้อมเชียร์มากพร้อมเชียร์หรือพร้อมนอน
ไหนทำท่าเชียร์ให้หน่อยดิเอ้ยเชียร์ให้ดูหน่อยดิไบร์ทท่าเชียร์แมนยูอ่ะขอหน่อยดิเร็ว
บังไปหรือเปล่า
อ่า
เออพี่ท่าเชียร์เหรอท่ารู้
<laughs> ท่าเชียร์แมนยู
<laughs> ได้เยอะ
ไปเข้า โอ้
โอ้
สมมติว่าเตะเข้า
วันก่อนให้ผ้าพันคอมีเสื้อคู่ต่อสู้เตะเข้า
สมมติว่าเตะเข้า ฮะ สมมติว่าเตะเข้า
คู่ต่อสู้เตะเข้าแล้ว
เตะเข้าประตูตัวเอง
โอ้ยมันต้องอยู่ที่ feel มันต้องแบบว่า ตอนนั้นเราลุ้นแค่ไหน กลับบ้านดีๆนะ กลับบ้านดีๆเจ้อ
เวลานี้ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวถ้าตีหนึ่งอะ
บ๊ายบาย
อาบีดบ่ายโมง
อัปเดตบ่ายโมงครับ
แต่ไบร์ทบอกว่าเขาไม่ให้รอ
ไปส่งอย่างเดียว
ไปทำงาน
ตั้งใจทำงานตั้งใจทำงาน
หวังว่าคืนนี้เราคงไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าทำตานะคะ
เพื่อวันจันทร์
ตั้งใจทำงานเจ้อ
วันจันทร์บอกว่าไปจะมีถ่าย
อันนี้ว่างไง
พอสั่งหยุดงานให้ไปติดไหมอ่ะ
ประมาณ ว่างงาน